สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับปอและเต้นน้ำทิพย์ยุทธค่ะอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาดูรถยนต์7ที่นั่งรถครอบครัวกันค่ะ Toyota Fortuner ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล 2.5V ปี 2013 นะคะ ใครกำลังมองหารถ7ที่นั่งอยู่ห้ามพลาดเลยนะ ขอบอกว่าคันนี้ชุดแต่งมาครบเลยนะคะ แต่งมาเต็มๆ ใครสนใจใครพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยสำหรับด้านหน้าตัวรถนะคะ ตัวนี้ได้เป็นหน้าแชมป์นะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ มาแบบนี้เลยสีขาวเป็นสีขาวมุกนะคะ มาในส่วนของตัวล้อกันบ้างนะคะ ตัวนี้ได้ขอบ 18 หน้ายางกว้างมากๆเลยนะ ยางดอกยางก็ยังเต็มอยู่ด้วยนี่ชุดแต่งเห็นไหมคะ ตัวนี้ชุดแต่งมาเต็มแล้วนะคะ มาเต็มมาครบเลย รถพร้อมใช้สุดๆ เลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้เลย มีบันไดด้านข้างตัวรถด้วยนะ เห็นไหม เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ มาดูในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับ กระจก ปรับไฟฟ้า4บานนะคะ พับข้างไฟฟ้าไหมพับข้างไฟฟ้าด้วยนะ นี่มาในส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี Airbag ABS นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวขับ2นะ ขับ2เกียร์ออโต้ ส่วนด้านเครื่องเสียงจะเป็นจอ touch screen แบบนี้ นะคะ อันนี้เพิ่มเติมมานะคะ เพิ่มเติมมา มีเครื่องเสียงมาให้ด้วย นะคะ และนี่มีแต่งตรงนี้มาเรียกเป็น Defi น่าจะ Defi แหละนะ ถ้าปอเรียกไม่ผิดนะคะ ถ้าเรียกผิดยังไงขออภัยนะคะ มีแต่งตรงนี้มา เขาบอกว่าชุดแต่งครบนะคะ ชุดแต่งครบรถพร้อมใช้พร้อมขับ ตัวนี้จะเป็นรถ3แถวนะคะ ที่นั่ง3แถว ดูด้านหน้าแล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ในส่วนด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นแถวที่2เบาะที่นั่งแถวที่2นะคะ สามารถพับได้นะคะ แล้วก็แถวที่3ก็สามารถพับได้เพิ่มพื้นที่เก็บของค่ะ นี่แบบนี้นะ อีกทีหนึ่งได้อีกทีนึงไงอึ๊บ นี่นะคะ สามารถพับขึ้นแบบนี้ได้ทั้งสองฝั่งเลย เดี๋ยว ไหวไหม ได้ปะ อึ๊บ นี่แบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นที่นั่งด้านหลังเบาะด้านหลังก็สามารถพับแขวนขึ้นได้เพิ่มพื้นที่เก็บของได้อีกนะคะใครที่เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ มาในส่วนของด้านหลังตัวรถกันบ้างนะคะ นี่เลยคาดเอวจะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีนี่ VN Turbo ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัว VN Turbo นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของ VN Turbo มีกล้องหลังมานะคะ มีกล้องหลังมาให้ด้วย ส่วนไฟด้านหลังจะเป็นไฟแต่ง LED มานะคะ ขอบอกว่าคันนี้หล่อครบจริงๆนะคะ รถสวยพร้อมใช้ มาดูตรงที่เก็บของกันบ้างดีกว่า นี่อ่ะอีกนิดนึง มีเซ็นเซอร์หลังมานะคะ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้2จุด นะ อย่างที่ปอแจ้งค่ะเบาะแถวที่3ถ้าเราไม่ได้ใช้เราสามารถพับเพิ่มพื้นที่เก็บของได้ มาเรามาพับเบาะด้านหลังนะคะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของ ห้อยไว้แบบนี้ นี่ ได้แล้วได้พื้นที่เก็บของเพิ่มแล้ว นะคะ กว้างพื้นที่เก็บของเพิ่มได้อีกเยอะเลย สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะเครื่องยนต์ 2.5V นะคะเครื่องดีเซลคันนี้ขอบอกว่า แต่งอินเตอร์มาแล้วนะคะตัวนี้มีอินเตอร์มาแล้วด้วย อย่างที่บอกค่ะรถสวยพร้อมใช้แต่งมาครบๆนะคะแต่งจัดเต็มมาแล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะออกไปใช้งานได้เลยค่ะ นี้เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันดีกว่าว่ารถมันจะสวยขนาดไหนนะคะไปชมกันเลย และใครที่สนใจคันนี้นะคะขอบอกว่าผ่อนแค่หมื่นนิดๆเท่านั้นเองนะใครสนใจมาเลยค่ะรถจอดอยู่ที่เต็นท์น้ำทิพย์ยูสคาร์ตลาดศูนย์รวมรถยนต์ไอคาสยามล็อก C9 และล็อก C11 ถนนกาญจนาภิเษกนะคะมาไม่ถูกติดต่อสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์ 087-975-2269 หรือแอดไลน์ QR Code ด้านล่างหรือทักเพจมาก็ได้นะคะเดี๋ยวเรายินดีให้คำปรึกษาไม่ว่าซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ค่ะอย่าลืมมาหากันที่เต็นท์เยอะๆนะคะสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย